สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวสามนอย วันที่สิบเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้สามนอยผมให้ห้าเนาะ ผมให้ห้านะครับนะก็ เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยเมื่อวานนี้นะ พิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มา ปกติก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มานะ วี ไอ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นรอบ วี ไอ พี ห้าสิบเจ็ด นะ ห้าสิบเจ็ด ตรงๆเลยแต่ว่าเป็นตัวกัน นะเข้าไปรอบสุดท้ายเลย ก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะครับผมก็ มาตามกันต่อเลยนะครับผมนะครับผม มาตามกันต่อเลยเด่นวันนี้ สามฮานอยวันนี้ผมให้สองนะครับ สองแปด สองเก้า สองแปดสองเก้าสองหก สองห้า สองสี่สองหนึ่ง ตัวกันนะครับผมสองสามแล้วก็สองเจ็ด สองสามสองเจ็ดเนาะ สามหน่อยวันนี้ครับผมก็ขอให้มีสองมา พิเศษนะ ยี่สิบ ปกติสี่สิบ เปอร์เซ็นต์ อ่ะ วี พี ก็สี่สิบวันนี้เน้น อ่าวันนี้เน้นเป็น <coughs> เน้นเป็นปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับตัวเน้นก็จะมีสองแปด สองเก้า สองแปดสองเก้าสองหก สองห้าครับผม สามน้อยวันนี้ขอให้สองมาเนาะ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วครับผม จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ สูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับผมนะก็เข้าต่อเนื่องเลย วันนี้ก็ขอให้มีอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ